เอ๊ะเรามาทำอะไรกันตรงนี้เนาะ
ภาพได้ครับ มอง มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับเนี่ยเอ้ยไม่ใช่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
ฮะ
อาหารหน่อย
แต่ไม่รู้
อะไร
นี่ไงเป็นฝูงเลยปลาหมึกไง
ไหน
ไม่เห็นหมึกเหรอ
โอ้โห อ่ะเปล่ามองไม่เห็นครับต้องใส่แว่นครับ
โอ้ อ่า
อืมอืมครับ
โอ้โห
ตอนนี้คุณคุณบีอยู่ที่นี่ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังนั่งเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีครับ
อ๋อ
ตอน
ได้ข่าววันนี้คุณกัมพีร์โดนทั้งวันเลยเหรอครับ
โดนด่า
นึกว่าโดนปลาครับ
แช่งชักหักกระดูกทั้งวันนะครับ
เหรอครับโอ้โห
ครับ
ขณะนี้เป็นเวลา
เดี๋ยว
อ่ะ
ตีสองครึ่งแล้ว
ผมต้องไปทำหูเพิ่มว่าหูที่มีอยู่สองหูนี่ฟัง
อ่า
เรากำลังทำการไดหมึก
ไม่ทันแล้ว
ดูจากหน้าตาเรานี่คือ
กำลังจะเป็นอวนช้อนขึ้นมา
เหมือน ไม่ได้ยังไม่ได้หลับได้นอนใช่ไหม
กาแฟทำงานดีมากเลย
ดีดดึงดึงดึงนะ
คึกคักกันมากเลย
พักกันมา
ตอนนี้ คือสภาพอากาศตอนนี้ก็โอเคมากครับโอ้โหถ้าใครไม่ไม่มาก็นอนนอนตายอยู่บ้านอ่ะ
อ่า อ่า มี
อ่า
ใครไม่มาจะเสียใจ
อะไรเยอะ
อ่า
มีอะไรจะบอกเพื่อนเหน่ไหมครับ
ฮะอ๋อรักมันนะ
อืม
แต่แต่แต่ดีละมึงอะดีละ
อ่าน้องมอนว่าไงน้องมอนน้องมอนฉายาบอลบอล
ฮะ
โอ๊ย
เจ้าของฟาร์มจิกอ่ะ
คิดถึงบอลน่ะโอ้ไม่มีเหยื่อจริงเลย
ก็
เศร้า
ก็ก็ไว้เป็นผู้ใหญ่โตเป็นผู้ใหญ่กว่านี้แล้วกันนะ
อ่า
แล้วค่อยมา
อ่า
อันนี้ปล่อยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาเด็กเด็กก็อยู่บ้าน
อ่า จะอยู่บ้านนะโอ้
เออ
เดี๋ยววันนี้
โห
ร้องไห้อยู่บ้านไป
เดี๋ยวทริปนี้เรามาเล่นปลาใหญ่
เออ
เล็กๆไม่ใหญ่ ๆ ชอบ
อ่าใช่
ครับ
อ่า
ฮะ
วัดจากไอ้นี่ก็โตเบลเลอร์แล้ว
ฮะ
แปะหัวหนอนว่าไงครับ
อ่าบอลคิดถึงคิดถึงยังแรงเลย
ฮะ ยืนยังแรงเลย
คิดถึงยังแรงเลยเสียดายเสียดาย
เสียดายนะเสียดายที่ไม่ไม่มี
เสียดายเหยื่อจริงไม่มี
ไม่มีเหยื่อ
เสียดายหาเหยื่อยิกไม่ได้
โอ๊ยโอ๊ยแต่พูดจริง ๆ คิดถึง
อืมไม่ถึงจริง
เสียดายไม่มา
อืมอืม
เพื่อนเอ๋ด้วยนะ
ช็อตเดียวนะฮะอืมอ่าเดี๋ยว
รักรักทุกคนน่ะ ทั้งทั้งที่รู้ว่ามึงเกลียดกู
อ่าโอเค เดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะพาตัดไปที่เขาเขาหมึกเลยนะโอเค.